สวัสดีค่ะ ช่องสาวเมืองสิงห์ค่ะ วันนี้สาวเมืองสิงห์จะพามาทำ ข้าวเหนียวถั่วดำนะคะ ข้าวเหนียวถั่วดำนี่ถั่วดำที่เราแช่ไว้แล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาทำการต้มนะคะ ต้มถั่วดำ ตอนนี้เราก็เป็นการต้มถั่วดำอยู่นะคะ ต้มถั่วดำให้สุกนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่กะทิลงไป แล้วก็ใส่น้ำตาล แล้วก็เกลือนะคะ แต่เราต้องต้มถั่วดำให้สุกก่อนนะคะ ถ้าบางคนเขาอยากให้หอมก็เขาจะเอาไปคั่วก่อนนะคะ ไปคั่ว แล้วก็ค่อยเอามา ต้ม แต่สาวเมืองสิงห์ไม่ได้คั่ว แช่น้ำไว้เฉยๆนะคะ แช่น้ำไว้ แล้วก็ เอามาต้มนะคะ ตอนนี้เราก็ใส่ในส่วนของกะทิแล้วก็น้ำตาลลงไปแล้วนะคะ สำหรับถั่วดำของเรานะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถั่วดำของเรา ทีนี้ก็เหลือเป็นขั้นตอนของการ นึ่งข้าวเหนียวมูนนะคะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ข้าวเหนียวดำ ข้าวเหนียวถั่วดำนะ ขั้นตอนง่ายๆเลยนะคะ ทำไม่ยากนะคะ สำหรับข้าวเหนียวถั่วดำ เราต้องแช่ถั่วให้เขาอ่อนก่อนนะคะ แช่ถั่วหลายชั่วโมงเลยนะคะ แช่นานก็ยิ่งดีเหมือนเราแช่ข้าวเหนียวนั่นแหละค่ะ แล้วเราก็เอามาต้มจะได้สุกง่ายๆนะคะ เดือดเป็นเม็ดสวยงามมากเลยนะคะ เดือดสวยๆเลยนะคะ เป็นเม็ด ขึ้นมาสวยๆมากเลย